ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องสมพงษ์สตอรี่ V2 กันทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมการ รีวิวรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ แบบ3ล้อนะครับยี่ห้อ Sabai นะครับ ซึ่งผมซื้อมา 22,000 บาทนะครับสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับให้ดูรอบๆก่อนนะครับ โอเคครับเราไปดู รายละเอียดของรถกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ข้างหน้าจะมีตะกร้ามาให้นะครับ นี่ครับตะกร้าเปิดใส่ของนะครับนี่ครับล็อก แล้วก็ ดึงขึ้นมาได้นะครับ ส่วนโช้คเป็นแบบ telescopic นะครับ ล้อขนาด นะครับขนาด 3.0 แล้วก็ 8 นิ้วนะครับ เป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ tubeless นะครับ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ไฟฟ้านะครับ ระบบของเบรกหน้านะครับเป็นดรัมเบรกนะครับ นี่มีเลขคัดซีรถให้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับมาดู ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เนี่ยโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ DRL ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ เรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital นะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ นะครับ เรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital นะครับนี่ครับแบตเตอรี่เต็มนะครับ เบรกขวานะครับด้านขวาอันนี้จะเป็นเบรกหน้านะครับ อันนี้เป็นเบรกหลังนะครับ แล้วก็เบรกหลังจะมีเบรกมือด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราจอดที่ทางลาดชันเราก็กดเข้ามา แล้วก็กดเบรกมือมาแล้วก็ปล่อยนะฮะอันนี้คือเบรกมือ ป้องกันการไถลในทางลาดชันนะครับถ้าเราจะปลดล็อกเบรกมือก็ กด1ครั้งนะครับก็จะปลดล็อกไป ส่วนตรงนี้เป็นเบรกเท้านะครับ ตรงนี้เป็นที่จับ ของเด็กนะครับมีที่นั่งเด็กให้ด้วยนะครับ เราเปิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยที่นั่งเด็กนะครับ วิธีปลดที่นั่งเด็ก ลงนะครับก็คือ นี่ครับตรงนี้ครับ จับนี้งัดขึ้น งัดขึ้นนะครับก็จะเก็บลงนะครับ มีช่องใส่2ที่นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้าง ตรงนี้ใส่ของด้านหลังนะครับ เปิดปิดได้ มีไฟท้าย2ดวงก็คือ ไฟเลี้ยวไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยนะครับ เป็นไฟ DRL นะครับตรงนี้เป็นไฟทับทิมนะครับ นี่ครับมอเตอร์ ลำดับต่อไปนะครับ รถรุ่นนี้ซ้อนได้2คนนะครับเดี๋ยวผมจะพาวิธี ปรับเป็น2เบาะนะครับ รถคันนี้ ซ้อน2ได้นะครับโดยการเหยียบที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วเบาะจะเลื่อนถอยหลังไปนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับปลดล็อก อันนี้ที่นั่งเด็ก ที่นั่งคนขับคนซ้อนนะครับ ที่นั่งแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ นะครับนั่งได้3คน1 2 3นี่ของเด็กนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่ใหญ่มากนะครับ วิ่งได้ความเร็วประมาณ40 กิโลเมตรต่อ40 กิโลเมตรนะครับความเร็วก็ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคในส่วนของล้อหลังนะครับ จะเป็น2ล้อขนาด 3.0 เหมือนกันขอบ8นิ้วนะครับเป็นแบบจุบเลตไม่มียางในนะครับ ในส่วนของปุ่มด้านขวานะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเดินหน้า ปุ่มนี้คือปุ่มถอยหลังนะครับ ปุ่มนี้คือเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มถอยหลังถ้าเรากดถอยหลังปุ๊บถ้าเราเปิดเสียงเกียร์อยู่จะมีเสียงดังติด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 นะครับ บ่งบอกว่าเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ด้านขวา ปุ่มเปิดไฟนะครับมีไฟสูงอย่างเดียวไม่มีไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็แต่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ สวิตช์ปุ๊บ เรือนไมล์จะมาได้เลยนะครับ เนี่ยครับเรือนไมล์มาแล้ว อันนี้เกียร์เดินหน้าเราสามารถที่จะบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งก่อนครับ ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลัง เห็นไหมครับจะมีเสียงดังติดๆบ่งบอกว่าเป็นเกียร์ถอยหลัง อันนี้คือเปิดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟหน้า เห็นไหมครับอันนี้ไฟ DRL อันนี้ไฟโปรเจคเตอร์ไฟหน้า มาดูที่ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายจะมีเสียง เลี้ยวซ้ายให้ด้วยนะครับนี่ จะมีเสียงไฟเลี้ยวข้างซ้ายให้ด้วย นี่ครับด้านหลัง มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับเนี่ยไฟเบรกนี่ไฟเลี้ยว นี่คือปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขับขี่กันดูนะครับ ลืมบอกไปนะครับขอบอกว่ารุ่นนี้โช้คแข็งมากนะครับ แทบไม่มีความ นุ่มนวลเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองขับขี่นะครับ ลืมบอกไปนะครับเวลาเราจะขับขี่คนเดียวนะครับ เราก็กดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับกดปุ่มเหมือนเดิมเบาะก็จะเลื่อนเข้ามา ให้เขาล็อกนะครับโอเค แล้วก็ ไปขับขี่กันต่อได้เลยครับเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ โอเค นะครับแล้วก็นี่ครับ แล้วก็บิดคันเร่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือกันก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับไปได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นสถานะว่าแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่นะครับตอนนี้ฮะสมมติเราจะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็กดที่ตัว R จะดังปึ๊บปึ๊บนะครับเนี่ยแล้วก็ถอยหลังนะครับปึ๊บ ถอยหลัง โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ความประหยัดน้ำมันมีแน่ครับเพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับใช้ไฟฟ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เรียกเขาเจอละเขาเจอละตรงๆเจอละเออนั่นละ
ไงจะเก็บของไกลไป